อาจารย์บิลลี่แกรแฮมนะครับได้กล่าวเอาไว้ว่าหากคุณรู้จักพระคริสต์แล้วคุณไม่จำเป็นต้องวิงวอนขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตของคุณเพราะพระองค์สถิตอยู่กับคุณแล้วไม่ว่าคุณจะรู้สึกถึงการสถิตของพระองค์หรือไม่ก็ตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงฤทธานุภาพที่ได้ชุบชีวิตพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นขึ้นมาจากตายคือฤทธิเดชเดียวกันกับที่กำลังมีอยู่ในตัวของเราเพื่อทำให้เราเองนั้นมีชัยชนะเหนือบาปได้ทุกวันนะครับย้อนแล้วครับรู้ไหมครับว่าเราแต่ละคนนั้นมีความสามารถที่จะชนะบาปได้ทุกวันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์หากอยากรู้ว่าเป็นยังไงคลิปนี้มีคำตอบครับ
cgn Thai.
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Living Life กับผมสมเกียรติ ลิมปนาภิรักษ์วันนี้เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันนะครับในพระธรรมโรมบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดครับ
โรมบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด
เพราะฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตาย เพราะว่าสิ่งซึ่งธรรมบัญญัติทำไม่ได้ เพราะเนื้อหนังทำให้มันอ่อนกำลังไปนั้น พระเจ้าได้ทรงทำแล้ว โดยพระองค์ทรงใช้พระบุตรของพระองค์เองมา ในสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาป และเพื่อไถ่บาป พระบุตรในเนื้อหนังจึงได้ทรงลงโทษบาป เพื่อสิ่งที่ธรรมบัญญัติสั่งไว้จะได้สำเร็จในตัวเราที่ไม่ดำเนินตามเนื้อหนัง แต่ตามพระวิญญาณ เพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนัง ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณ ก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ การเอาใจใส่เนื้อหนังก็คือความตาย และการเอาใจใส่พระวิญญาณ ก็คือชีวิตและสันติสุข เพราะว่าการเอาใจใส่เนื้อหนังนั้น คือการเป็นศัตรูต่อพระเจ้า ไม่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระเจ้า และที่จริงไม่สามารถปฏิบัติตามได้ และคนที่อยู่ในเนื้อหนังจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าก็ไม่ได้ ถ้าพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในพวกท่านแล้ว ท่านก็ไม่อยู่ในเนื้อหนัง แต่อยู่ในพระวิญญาณ ใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์ และถ้าพระคริสต์อยู่ในท่านทั้งหลายแล้ว ถึงแม้ว่าร่างกายของท่านจะตายไปเพราะบาป แต่วิญญาณจิตของท่านก็จะดำรงอยู่เพราะความชอบธรรม ถ้าพระวิญญาณของพระองค์ ผู้ทรงให้พระเยซูเป็นขึ้นมาจากตาย สถิตอยู่ในท่านทั้งหลาย พระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายแล้วนั้น จะทรงทำให้กายซึ่งต้องตายของพวกท่านเป็นขึ้นมาใหม่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ซึ่งสถิตอยู่ในท่าน
จากสถานการณ์แวดล้อมและก็การดำเนินชีวิตในประจำวันนะครับทำให้เราเองมองเห็นว่าบางทีทำไมตัวเองนั้นอ่อนแอและมักจะพ่ายแพ้ต่อการทดสอบทดลองทำบาปอยู่เรื่อยๆนะครับจนบางทีนี้เราเกิดความสงสัยว่าถ้าเราอยู่ในพระคริสต์แล้วทำไมเรายังไม่ชนะสิ่งเหล่านี้สักทีนะครับอันวันนี้นะครับสิ่งที่เราเองได้เรียนรู้ก็ยังบอกกับเราว่าเราจำเป็นต้องได้รับกำลังเรี่ยวแรงเพื่อจะเอาชนะต่อบาปและก็การล่อลวงนั้นและในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อนะครับเราจำเป็นต้องมีหลักคิดที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีเสรีภาพในพระเยซูคริสต์นะครับจากพระธรรมโรมบทที่แปดข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดได้ให้หลักคิดข้อที่หกแก่เรานะครับว่าในพระคริสต์ฉันมีชัยชนะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องแล้วครับเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เนาะแล้วเราเองก็มีชัยชนะต่อบาปได้และเงื่อนไขของการที่จะชนะต่อบาปนั้นก็มีอย่างน้อยสามประการด้วยกันนะครับสิ่งแรกเลยคือเราเองนั้นถ้าอยากจะชนะบาปนะครับเราต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์และข้อที่เก้าถึงข้อสิบเอ็ดอาจารย์เปาโลเองได้บอกความจริงกับเราไว้ว่าใครไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์คนนั้นก็ไม่เป็นของพระองค์สิ่งนี้หมายความว่าอะไรครับสิ่งนี้หมายความว่าผู้ที่เป็นของพระคริสต์หรือผู้ที่รู้จักสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์หรือผู้ที่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของตัวเองแล้วนะครับผู้นั้นก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในชีวิตแล้วนะครับและคนที่มีพระวิญญาณสถิตอยู่ในชีวิตย่อมเป็นของพระเยซูแน่นอนนะครับบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่แน่ใจเลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับฉันจริงๆไหมจึงอยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องรอความรู้สึกหรือรอประสบการณ์พิเศษหรือรอนิมิตหรือต้องให้มีบางสิ่งบางอย่างที่กำลังมายืนยันแต่จำเป็นที่ต้องเชื่อแล้วก็วางใจว่าเมื่อคุณเองเชื่อและต้อนรับพระเยซูคริสต์และถูกทำให้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้วนะครับเราเองก็ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราและพระองค์เองจะไม่ย้ายออกไปจากเราแน่นอนถ้าเราต้องการที่จะมีชัยชนะต่อบาปเราต้องมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับนี่เป็นเรื่องแรกเลยที่จำเป็นต้องมีอาจารย์เปาโลเองนะครับไม่เพียงยืนยันและก็ท้าทายให้เราเองยอมรับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในร่างกายของเราตอนนี้นะครับแต่ยังยืนยันว่าพระองค์เป็นพระวิญญาณที่ทรงฤทธิเดชและเป็นพระวิญญาณที่ทรงฤทธิเดชและมีฤทธิเดชเดียวกันกับที่ทำให้พระเยซูฟื้นขึ้นมาจากตายและกำลังทำงานอยู่ในชีวิตของเราด้วยนะครับและวันนี้พระวิญญาณได้ทำให้เราเองนั้นมีชีวิตใหม่และก็ทำให้เราเองเข้าสนิทอยู่กับพระเจ้านะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้าด้วยพระวิญญาณเป็นสิ่งแรกที่ต้องตระหนักนะครับว่าเราเองนั้นมีพระองค์อยู่ในชีวิตพระองค์เองไม่ใช่เป็นแค่พลังเสริมนะครับแต่พระองค์เองเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพที่กำลังสถิตอยู่กับเราและอยู่ในเราในเวลานี้เพื่อช่วยทำให้เราเองดำเนินชีวิตใหม่อย่างมีเสรีภาพอย่างแท้จริงในพระคริสต์นะครับเรามีชัยชนะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากทำให้เราเองต้องตระหนักว่าเรามีพระวิญญาณแล้วนะครับเราต้องเลือกที่จะต้องอยู่ฝ่ายพระวิญญาณด้วยเราจึงจะมีชัยชนะเหนือบาปนะครับหากเราดูในข้อที่ห้าที่หกนะครับข้อที่ห้าที่หกทำให้เรารู้ว่าภายในของเรานะครับมีการต่อสู้ระหว่างเนื้อหนังกับพระวิญญาณบริสุทธิ์และถ้าเราเองเข้าข้างฝ่ายใด ฝ่ายนั้นก็จะได้มีโอกาสใช้ร่างกายของเราเป็นเครื่องมือแม้ว่าเราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ภายในเราอย่างแท้จริงก็ตามนะครับแต่ถ้าเราเลือกที่จะอยู่ฝ่ายสันดานบาปการทำบาปก็จะเกิดขึ้นดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราก็จริงเราจำเป็นต้องเลือกที่อยู่ฝ่ายพระองค์เราต้องตระหนักว่าเราเองเป็นผู้ที่ทำให้พระองค์สามารถก่อเกิดผลในชีวิตของเราได้ดังนั้นถ้าเราเองอยู่ฝ่ายบาปผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความตายแต่ถ้าเกิดเราเองเลือกที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ผลลัพธ์ที่ตามมาคือชีวิตและสันติสุขในข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดนะครับทำให้เราเห็นว่าไม่มีใครนะครับไม่มีใครที่เลือกอยู่ฝ่ายเนื้อหนังสันดานบาปแล้วจะทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ไม่มีใครที่เลือกอยู่ฝ่ายเนื้อหนังสันดานบาปจะเป็นมิตรสหายกับพระเจ้าเพราะพระองค์จะนับคนนั้นเป็นศัตรูแต่ทุกคนนะครับที่เลือกอยู่ฝ่ายพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเป็นที่โปรดปรานและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าทุกคนที่เลือกอยู่ฝ่ายพระวิญญาณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าและดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระองค์อันพี่น้องที่รักครับวันนี้เราจำเป็นต้องเลือกที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณนะครับและเราเองน่าจะถามนะครับว่าวันนี้เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราอย่างแท้จริงและเราเลือกจะอยู่ฝ่ายพระองค์อย่างไรนะพระวิญญาณของพระเจ้านะครับเมื่อพระองค์สถิตอยู่กับเรานะครับพระองค์จะไม่แย่งการบังคับบัญชาชีวิตของเราแน่นอนแต่จะรอแต่จะคอยกระซิบคอยนำแล้วก็คอยย้ำทางที่ถูกให้กับเราสิ่งที่เราเองต้องทำคือเชื่อฟังและก็หันกลับมาทำตามสิ่งที่พระองค์เองได้บอกกับเราหากวันนี้นะครับเรารู้ตัวว่าใจของเราเองนั้นได้ปล่อยไปตามเนื้อหนังและก็สันดานบาปแล้วนะครับและเราเองไม่รู้ว่าเราเองได้ทำอะไรไปทำให้พระเจ้าเสียพระทัยไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามนะครับวันนี้ให้เราเองกลับใจเพราะว่าพระวิญญาณนั้นยังรอคอยให้เราหันกลับมาหาพระองค์และอยู่ฝ่ายพระองค์เสมอนะครับฉะนั้นเราจำเป็นต้องตระหนักรู้แล้วก็ให้เราเองรู้ว่าในพระคริสต์นั้นฉันมีชัยชนะได้โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นอกจากเราจำเป็นต้องมีพระวิญญาณก่อนแล้วนะครับเราต้องเลือกอยู่ฝ่ายพระองค์แล้วนะครับที่สำคัญนะเราต้องเลือกที่จะพึ่งพาฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับในข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับเป็นสิ่งที่บอกกับเราว่าแน่นอนที่สุดเลยการดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดเผลอไผลปล่อยตัวตามเนื้อหนังเนี่ยจะต้องได้รับโทษอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเมื่อเราเองรู้ตัวนะได้พลาดไปแล้วให้รีบกลับใจนะครับให้มาอยู่ฝ่ายพระวิญญาณนะครับขอการอภัยจากพระเจ้านะครับอาจารย์เปาโลยืนยันว่าการกลับมาอยู่ในพระเยซูคริสต์เราก็จะได้รับการปกป้องไม่ถูกลงโทษในข้อที่หนึ่งยืนยันกับเราอย่างนี้ครับว่าฉะนั้นไม่มีการลงโทษคนที่อยู่ในพระคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์ได้ชดใช้จ่ายราคาคืนกับค่าจ้างแห่งความบาปไปแล้วนะครับในข้อที่สองนะครับบอกความจริงกับเราว่าเพราะว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ได้ทำให้ท่านพ้นจากกฎแห่งบาปและความตายคำว่ากฎอย่างที่เราได้มีโอกาสได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับว่ามันหมายถึงแรงหรือพลังดังนั้นคำว่า กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์จึงหมายถึงพลังฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่มีอยู่ในชีวิตของเราและกฎแห่งบาปและความตายก็หมายถึงพลังอำนาจหรือแรงของบาปในการชักนำเราให้ทำบาปนะครับอาจารย์เปาโลยืนยันว่าโดยการพึ่งพาพลังและฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราจึงจะมีชัยชนะและหลุดพ้นจากพลังอำนาจของเนื้อหนังสันดานบาปได้นะครับไม่ใช่แค่พึ่งพาความตั้งใจที่ดีหรือกำลังการฝึกฝนตนเองเท่านั้นเราเองจำเป็นต้องพึ่งพากำลังเรี่ยวแรงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเอาชนะบาปด้วยดังนั้นนะครับพระเยซูไม่ได้มาแค่ไถ่เราให้หลุดพ้นจากบาปเท่านั้นนะครับพระองค์เองยังคงปลดล็อกให้เราหลุดพ้นจากพลังอำนาจที่บังคับควบคุมเราให้ทำบาปในชีวิตประจำวันด้วยนะครับไม่ว่าพฤติกรรมบาปอะไรที่เคยกักขังหรือว่าล่ามเราไว้นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมีฤทธานุภาพเหนือกว่าสามารถทำลายและปลดโซ่ตัวเหล่านั้นได้นะครับแต่เราจำเป็นต้องจดจำเอาไว้ว่าเราต้องเลือกที่จะพึ่งพาพระองค์ไม่ใช่พึ่งพาความพยายามของตนเองนะดังนั้นในพระคริสต์ฉันเป็นคนที่มีชัยชนะโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ชัยชนะของเราในชีวิตประจำวันนั้นไม่ได้ไกลเกินเอื้อมนะครับดังนั้นเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นได้และเป็นของขวัญที่พระเจ้าประทานให้กับเราในพระเยซูคริสต์โดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์เพียงแค่เราต้องจำไว้ว่าเราเองจำเป็นต้องรู้ว่ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเราและเราเองก็ตั้งใจที่จะอยู่ฝ่ายพระองค์ทุกวันและก็พึ่งพากำลังฤทธิ์ของพระองค์เพื่อเราเองนั้นจะได้รับการช่วยเหลือเติมกำลังจากพระเจ้าและก็ปฏิเสธเนื้อหนังสันดานบาปได้นะครับดังนั้นพี่น้องแล้วครับให้เราเองนั้นตรวจสอบตัวเองนะว่าวันนี้เราเองนั้นได้อยู่ฝ่ายใครนะให้เราอธิษฐานขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเราในการตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะครับเพื่อเราเองจะได้ติดตามพระองค์และอยู่ฝ่ายพระองค์ที่สำคัญมีโอกาสที่เราจะพลาดพลั้งนะครับแต่เมื่อเราล้มลงให้เราเองรีบลุกขึ้นทันทีแล้วก็รีบกลับมาแสวงหาและขอพระเจ้ายกโทษให้โดยพึ่งพาพระคุณของพระองค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับพระเจ้าพระบิดาแห่งสวรรค์เราขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์เข้าใจความอ่อนแอในชีวิตพระองค์เข้าใจว่าเรามีกำลังที่น้อยและพระองค์ได้ประทานพระผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งเข้ามาในชีวิตของเรานั่นคือพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้าขอได้โปรดช่วยเราเองนั้นได้เรียนรู้ที่จะพึ่งพาพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ได้ยอมลดพระองค์เองเข้ามาสถิตในร่างกายนี้เป็นผู้ช่วยเป็นกำลังขอพระองค์ทรงโปรดที่จะเมตตาช่วยเราทั้งหลายที่จะตระหนักรู้ถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ขอช่วยพวกเราด้วยที่เราเองนั้นจะเลือกที่จะอยู่ฝ่ายพระวิญญาณปักใจในเรื่องของพระวิญญาณและทำให้พระประสงค์ของพระองค์สำเร็จเพื่อเราจะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่พอพระทัยและก็เป็นมิตรสหายของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอได้โปรดช่วยเราด้วยอธิษฐานทูลขอในนามพระเยซูเจ้าอาเมนอยากให้เราเองได้เสนอวิธีนะครับสักสามวิธีเนาะที่จะตรวจสอบว่าเราเองนั้นกำลังอยู่ฝ่ายพระวิญญาณอย่างไรนะครับให้ลองคอมเมนต์มานะครับเพื่อพี่น้องคนอื่นๆนะครับจะได้เก็บไปเป็นไอเดียนะในการใช้ชีวิตประจำวันกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับอยากขอเชิญชวนพี่น้องนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับใน YouTube แล้วก็ Facebook ของ cgn thai นะครับและพี่น้องสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็แบ่งปันพระพรได้นะครับในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับเพื่อจะเป็นพระพรกับคนทั้งหลายนะครับและถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้องนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะอธิษฐานเผื่อ แล้วก็ถวายทรัพย์เข้ามาเพื่อเป็นพระพรกับคนอื่นๆต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ cgn thai ขอบคุณครับ